분신사바, 분신사바、置いてください。
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามมาพร้อมกับ1เหรียญนะพี่น้อง1เหรียญที่พี่น้องนั้นอาจจะมองข้ามกันนะครับที่หลายๆคนก็มองหากันเช่นเดียวนะพี่น้องสำหรับวันนี้นะก็จะเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่านะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญ10ที่มีความผิดปกตินั้นเยอะมากๆนะครับเยอะมากนะครับและก็เหรียญปีพ.ศ.นี้นั้น ก็มีราคาการซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับในนักสะสมหลายๆท่านนะครับที่ให้ในราคาที่ถือได้ว่าสูงพอได้เลยทีเดียวนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับท่านดูข้างหน้าเลยนะพี่น้องดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี้นะครับเราจะเห็นได้ถึงความปกติ ทำไมล่ะนะครับก็เขาปกตินะครับเหรียญนี้ด้านหน้านะครับ ตรงไหนที่มันไม่ปกติล่ะนะครับแต่เหรียญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ปีพ.ศ.ที่มีการซื้อขายในราคาที่สูงนะครับเราไปดูข้อมูลเหรียญกันเหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองชนิดราคา10 บาทด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญระบุ ภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่9นะครับนี่คือลักษณะของเหรียญ10 บาทรุ่นเก่านะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเอาละอันนี้คือปีพุทธศักราช 2537 นะครับพี่น้องดูนะครับดูว่ามีตัวใดผิดปกติบ้างนะครับมาดูก่อนเนาะ หลายๆคนถ้าเอ่ยถึงเหรียญปี 37 แล้วก็คงจะ คุ้นเคยกันดีนะครับกับลักษณะเหรียญที่เป็นเหรียญการปั๊มพาดปั๊มเบี้ยวต่างๆนะครับหรือว่าเหรียญไส้แตกนั่นแหละแต่เหรียญนี้ไม่ได้แตกอย่างที่คิดนะพี่น้องไม่ใช่เหรียญไส้แตกอย่างที่คิดแต่อย่างใด เหรียญนี้ด้านหน้านะครับเป็นปกติวงขอบนะพี่น้องมาดูกันชัดๆนะ มาดูกันชัดๆนะครับส่วนเหรียญที่มีการซื้อขายของปี37ถือได้ว่าราคาสูงมากนะครับราคาสูงมากซึ่งเป็นลักษณะเหรียญไส้แตกนะครับส่วนลักษณะเหรียญไส้แตกนั้นพี่น้องสามารถเข้าไปหาดูข้อมูลต่างๆได้ตามเว็บเพจต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆตามช่องต่างๆนะครับที่เขาทำเอาไว้ให้ดูนะครับว่าเหรียญไส้แตกเป็นอย่างไรนะพี่น้อง เขามีราคาสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับนักสะสมมาดูด้านหลังกันนะพี่น้องดูไปพร้อมๆกันนะครับ เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2537 นะครับกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณด้านบนมีอักษรเบลนะครับอักษรเบลก็จะมี4จุดเป็นปกตินะครับปีพศก็เป็นปกตินะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นชนิดราคาเป็นปกติ ส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะพี่น้องเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2537 ลักษณะเนื้อเกินนะครับบางคนนะพี่น้องบางคนเนี่ยเขาก็จะเห็น มีเนื้อเกิน ตรงพระปรางนะครับแต่เราน้อยคนที่จะสังเกตดูนะครับตัวพระปรางเนาะเราเห็นอาจจะเห็นเป็นลวดลายต่างๆส่วนเหรียญนี้เป็นเนื้อเกินใต้ฐานพระปรางนะครับตัวนี้ ก็มีนักสะสมหลายๆนักสะสมด้วยกันนะครับที่มีการเก็บสะสมสำหรับเหรียญ10 บาท ลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะราคาไม่สูงนะครับการซื้อขายนั้นราคาไม่สูง นะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ราคามากกว่าหน้าเหรียญอยู่ดีนะครับ ราคามากกว่าหน้าเหรียญอยู่ดีบางเพจนะครับบางเพจบางช่องเขาก็มีการซื้อขายกันอยู่ในราคา 40-50 บาทนะครับ 20-30 บาทประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาการประเมินต่ำนะครับส่วนเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงหรือว่าเหรียญที่ติดอันดับท็อปนะครับตัวนั้นก็จะมีราคาซื้อขายที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเหรียญปีพศนี้การประเมินเขาอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับ การประเมินอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนลักษณะเหรียญทำไมเหรียญเนื้อเกินนี้ทำไมถึงราคาต่ำล่ะนะครับก็เพราะว่าความสึกหรอของเขานะครับมีมากกว่าที่เราคิดนะพี่น้องดูลวดลายต่างๆล้มหมดแล้วนะครับล้มหมดแล้วนะครับ จึงทำให้ราคาของเขานั้นตกลงไปนั่นเองนะครับมาดูข้างหน้านะครับข้างหน้านั้นสึกหรอเยอะมากๆนะครับสึกหรอเยอะมากนะครับยัง มองไม่เห็นเลยนะครับสำหรับลวดลายต่างๆเนาะ ก็ถือว่าสึกหรอเยอะนะครับส่วนด้านหลังก็อย่างที่บอกนะครับการสึกหรอมีเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าจะมีเนื้อเกินนะครับบางท่านก็บอกว่าเหรียญแบบนี้มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับอันนี้ราคานะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนรักคนชอบนะครับความรักความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ มันจะอ้างอิงราคากันไม่ได้นะครับไม่มีราคามาตรฐานตายตัวในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญกษาปณ์หรือว่าเหรียญสะสมต่างๆนะครับ ราคามันก็มีเพียงแค่หน้าเหรียญนั่นแหละนะครับส่วนราคาที่จะมากกว่าหน้าเหรียญก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเนาะ นะครับ บางคนก็บอกว่ามันมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญมันก็ใช่นะครับบางคนก็บอกว่าอาจจะมีราคามากกว่า10 บาท20 บาท30 บาทอันนั้นก็แล้วแต่บุคคลนะครับใช้จิตวิจารณญาณในการรับชมนะครับรับข้อมูลต่างๆเนาะ ใช้สติใช้ปัญญาของเรานะครับสำหรับการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆของแต่ละ ที่มาของข่าวสารนะพี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ